สวัสดีครับ ผมนายอานัส นิ่มสานะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เลขที่ 3 วันนี้ผมจะมาทำลาบไก่ส่งครูนะครับ ไปชมกันเลย
ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมไก่สับกันนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะเอาไก่มารวนนะครับ แล้วเราก็รวนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก่อนอื่นผมขอคั่นเวลาแนะนำวัตถุดิบก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือไก่ อย่างที่สองก็คือข้าวคั่ว อย่างที่สามก็คือหอมแดง อย่างที่สี่ก็คือมะนาว อย่างที่ห้าก็คือผักชี ผักชีใบเลื่อย อย่างที่หกก็คือน้ำปลา อย่างที่เจ็ดก็คือพริกป่น แล้วก็จะมีเครื่องปรุงรสทั่วไปแล้วแต่ความชอบ ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่ว ใส่หอมแดง ใส่ผักชี ผักชีใบเลื่อย ใส่น้ำปลา น้ำตาลลงไป บีบมะนาว คั่วให้เข้ากัน เป็นยังไงบ้าง น่ากินใช่ไหมครับ ลาบไก่ของผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ